ถ้าลูกของคุณติดเกมอยู่แล้วคุณอยากให้เขาเล่นน้อยลงนะคะทาร่ามีประสบการณ์ตรงมาแชร์เลยค่ะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองค่ะ ลูกชายทาร่าปิดเทอมเล่นเกมทั้งวันทั้งคืนป๊าป๊าก็เลยมาจำกัดชั่วโมงการเล่นบอกว่าเธอเล่นได้แค่วันละ3ชั่วโมงค่ะโอ้ยตอนแรกโวยวายใหญ่เลยค่ะ ไม่ได้ไม่ดีไม่ชอบไม่เอาอะไรทั้งนั้นนะคะทาร่าบอกโอเคไมเคิล ป๊าป๊าทำเพื่อเธอนะทำไมป๊าป๊าถึงจำกัดชั่วโมงเธอเธอมองเห็นข้อดีไหมไม่เห็นไม่ดีไม่มีอะไรทั้งนั้นโอเคงั้นเราเริ่มจากของง่ายๆก่อนเครื่องบินมีข้อดีอะไรบ้างเขาก็อ๋อโอเคมันใหญ่มันมีทีวีมีพนักงานบริการเราสามารถไปซื้อของเล่นซื้อขนมที่ airport ได้แล้วเราก็ไปได้ไกลมีห้องน้ำในตัวไม่ต้องแวะเติมน้ำมันโอเคหยุดแล้วข้อจำกัดของเครื่องบินมีอะไรบ้าง แย่ ห้ามพูดเสียงดังเก้าอี้มันแคบอาหารไม่อร่อยแพงแล้วตอนเราก็ต้องนั่งรอเครื่องบินนานพอเราลงไปเราก็ต้องไปรอกระเป๋าเราก็ต้องเดินหลายด่านแล้วเราก็ไม่มีรถมารับไงเราก็ต้องนั่งรถสาธารณะไปอีกอะไรอย่างเงี้ยอ่ะพอเขาตอบเรื่องง่ายๆได้แล้วบอกโอเคงั้นไมเคิลกลับมาที่เรื่องเกมป๊าป๊าจำกัดเวลาเล่นของเธอให้เหลือวันละ3ชั่วโมงเนี่ย ข้อไม่ดีมัมมี่ได้ยินไปแล้ว ข้อดีมีอะไรบ้างเริ่ม แย่ มันก็ดีกับตาฉัน มันดีกับหลังฉัน มันทำให้ฉันได้มีเวลากับพวกเธอมากขึ้น มันทำให้ฉันต้องคิดหากิจกรรมอื่นที่มันอยู่นอกคอมพิวเตอร์ทำมันเป็นตัวอย่างที่ดีให้น้อง นะคะถึงตอนนั้นอะคนเป็นแม่คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็สามารถช่วยลูกคิดเพิ่มได้ด้วยนะคะว่าเฮ้ยมันทำให้เธอวางแผนใช้เวลาได้ดีขึ้นหรือเปล่าเธอต้องโฟกัสหรือเปล่าเธอต้องเลือกไงว่าเธอจะเล่นเกมอะไรเล่นกับใครเล่นยังไงใช่หรือเปล่า ก็ใช่แล้วเธอโอเคหรือยังที่ป๊าป๊าให้เธอเล่นเกมแค่เวลา3ชั่วโมงก็บอก โอเคละขอบคุณครับแม่นะคะง่ายๆแค่นี้เองเลยนะคะคือเราไม่ต้องไปบอกไม่ต้องบังคับไม่ต้องไปห้ามถามแล้วให้เขาคิดเองนะคะถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับใครนะคะแท็กเรียกเขามาฟังแชร์ไปให้เขาได้ฟังนะคะและถ้าใครชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องจิตวิทยาวิทยาศาสตร์ไสยศาสตร์นะคะการงานการเงินความรักสุขภาพครอบครัว จิตวิญญาณการเติบโตในทุกด้านของตัวเองนะคะก็ฝากติดตามทาร่าในทุกช่องทางด้วยค่ะ